ไป ไป
อ๊อฟไหนอึ่งมาดูสิ
ไป ไป ไป
อ๊อฟ
ไป
ไหนดูอึ่งหน่อย
เอาแฟนนะมุยดูด้วย
เดี๋ยวหันหน้ามาดูอึ่งหน่อยสิ
นาย
เดี๋ยวเร็ว
ลูกว่ะ
ไป
อ๋อ
ดูอึ่งหน่อยสิดูอึ่ง
ไป ไปไป ปูจ้า
ไปไปแก็บอึ้งกันนะ คอยไปตรงไหนหันหน้าไปหานะมุย โอ้ยหนังเจ็บเลยเจ๋ง ลุกขึ้นละหนังตามไป
ดูนี่
อ๊อฟ
ดูนี่ อะไร
ไหนแม่ยายเอามาไหม เอาตัวใหญ่
อะไร
ตัวใหญ่ไหม
อะไร
ไหนตัวใหญ่
ยาย
อึ่งมาลองไง
อึ้งอ่างอึ้งอ่าง
เอออึ่งอ่างอึ่งอ่าง
อึ้งอ่างอึ้งอ่าง ที่อัน
ครบหลอกไงล่ะ
โอ้โอ้โอ้
เอ้า
ครบมาหลอก
หมาลองไง หมาลองไง
หมา
หมาหมาอ๋อมาลองไง
หมาหมาหมา
กอไก่
หมาออฟหลอกอื้ออื้อ
นี่ก็ไข่
กอไก่ก่อนเนี่ย
นี่ก็ไข่ไข่แล้ว
ขวด ขวด
วัด
ของเรา
ใช่ขวดไว้เข้านะ
คอคนล่ะ
คนคนคือขัง
คอละคัง
ขังขังขัง
งองู
งูใจกล้า
จอจาน
งูเอ็นใหญ่
บอกมุยด้วยไหนมุยถามเอาอ่านให้ฟังดูเอาไปอ่าน
ขาย
เอาอีก
ดูนี่
หยุดเลย
อ๋อเป็นอ่านเก่งเนี่ย
ไอไอไอวะ
มันเห็น ไอไอไอวะไอวะมันเห็นนั่นดี
ไม่ต้องเลยเรียนน้ำเดียวพอเนี่ย
เอาไว้
ก็สอนเก่ง
ไปไปไวไว ไม่ได้ไว ไม่ได้ ไป ไป ต่อไป
ไอตัวใหญ่ อึ่งตัวใหญ่ใหญ่อึ่งมาร้องไง อืออึ่งอ่างอึ่งอ่าง
อังปะบัด
โอ้ย
ดูนี่
ไหน
ดูนี่
อุ้ย ไข่เต็มท้องเลยนะ
ดูนี่
เอ้ย
ดูนี่
ไปทับกันมาเนาะใครก็ไม่ใช่
ดู
เป็นตัวอย่างนั่นไปทับกันไป
นี่ ไป
วาย
ว่าดูนี่เด้วนี่ เว้ย
ออฟครับออฟครับ
ดูนี่
ออฟครับ
ครับโอ้ครับเป็นไหมน่ะ
ออฟครับ ออฟครับยังลูก
ดูนี่ดูนี่
ออฟครับ
ดูนี่
ครับด้วย
กอบครับยัง
ดูดี
ออฟครับ กอไก่
เลย
กอไก่
ก็ไข่
ขอขวด
ปวดเข่านะ
อืมกอเอ๋ย
เนี่ยเออก็ไข่
ขอไข่
ไข่ ไข่ไข่ก็กลัว
คอควาย
ก็กล้วยเขานาดอก
ไม่เขาดอก
ก็เครื่องถัง
อ่ะ อะไรอีก
เออก็ไข่
มือเปื้อน มือตัวเองเปื้อน
ดูดิ
หัว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> อุ้ยมันเอาอึ่งไปโปะหนามัน
ไอ้นาย
แม่ดูมันดิ เตะ
เอาไว้ก่อน ไอ้มันนั่งรีนมันละเอ้ย
งานงาน
ปีนั่นนี่
งาน
เอามา
แล้วก็โดนมึงมาเล่นอะไรมันปลาตัวหน่อยไปเลยนี้ ไปอุ้ยนานละ
ดูนี่
เออ
เฮ้อ ไปหาแม่มึงไปลองมือเปื้อนมาจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือก่อน
เอาอึ่งไว้ล้างมือด้วย
ไหนหลังตักเนี่ย เอาหลังมือก่อน นี่